สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนังกลางแปลงและก็ชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านครับ คลิปนี้นะครับมานำเสนอนะครับหนังกลางแปลงนะครับ เจ้านี้นะครับก็คือฉายประจำของงานวัดประจำปีนะครับของวัดหนองเกตใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี งานนะครับจัดขึ้นก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม วันนี้ฉายวันแรกนะครับ วันนี้หน่วยทีมงานของสุรศักดิ์ภาพยนตร์นะครับร่วมกับทอนพันเทพภาพยนตร์นะครับฉายระบบฟิล์มวันนี้เอามาสองเตาฉายครับ วันนี้ใช้เป็นเตาฉายซีนอนนะครับก็คือสอบถามทางทีมงานนะครับว่าจะฉายสลับม้วนแต่ทีเนี้ยหาเลนอีกเครื่องหนึ่งไม่เจอก็เลยต้องฉายเครื่องละเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังเซตอุปกรณ์นะครับ ก็เตรียมตัวฉาย งานนี้นะครับมีสวนสนุกชุดใหญ่นะครับมีรำวงมีภาพยนตร์แล้วก็มีลิเก แล้วก็วันที่ห้า หก เจ็ดก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ วันนี้ตั้งใจมาดูก็คือมาดูภาพยนตร์นะครับ ก็ฉายกันเป็นฉายระบบฟิล์มนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ถ้าเป็นยุคสมัยเก่านะครับถ้าเป็นตอนเด็กๆนะครับถ้าย้อนกลับไปสักประมาณสามสิบปี ผมว่าภาพนี้นะครับก็คือหลายๆท่านน่ะคงชื่นชอบมากนะครับก็จะมายืนดูตรงรถฉายหรือก็ไม่แท่นฉายนะครับตรงสแตนฉาย ก็จะยืนดูทีมงานนะครับหรือรอมาดูเขากอฟิล์มแล้วก็รอแย่งฟิล์มกัน วันนี้ก็มานั่งดูครับรอว่าหนังจะขาดตอนไหน ก็จะได้ขอเศษฟิล์มเขามาบ้างนะครับ ยุคนั้นนะครับถ้าย้อนกลับไปสักสามสิบปีหรือสี่สิบปี มหรสพนะครับที่ถือว่าหาชมได้ง่ายแล้วก็ มี สำหรับให้เป็นทางเลือกของเจ้าภาพนะครับค่อนข้างเยอะก็น่าจะเป็นภาพยนตร์ ถ้าเป็นแถวบ้านนะครับก็คือถ้าเป็นมีมหรสพ ที่เขาจัดงาน อย่างงานบวชงานบุญฉลองอัฐิหรืองานพระป่านะครับก็จะมีประจำให้ดูนะครับสำหรับภาพยนตร์ ก็หลายเรื่องกันนะครับส่วนมากถ้าเป็นยุคนั้นเนี่ยหนังจีนกับหนังไทยเนี่ยคนค่อนข้างจะดูเยอะ หนังฝรั่งจะยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะช่วงนั้นหนังจีนกับหนังไทยเนี่ยค่อนข้างมาแรง นี่ครับก็คือ กำลังเตรียมอุปกรณ์กันแล้วนะฮะ สำหรับคืนนี้นะครับก็ฉายกันสองเรื่อง แต่ยังไม่ได้ดูนะครับว่าเรื่องอะไร นี่ครับก็ดูทีมงานกำลังเซตอุปกรณ์กันนะครับ ถ้าเป็นช่วงสมัยนั้นนะครับหาชมแบบใกล้ใกล้ชิดเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะส่วนใหญ่เขาจะฉายบนรถ แล้วเราจะดูได้แต่เฉพาะด้านล่างนะครับ นี่ครับอันนี้เริ่มฉายแล้วครับ อันนี้เป็นวันที่สอง ตอนนี้ฉายแค่เตาเดียวนะครับ วันนี้ฉายเรื่อง Fast หก เสน่ห์ของเครื่องฉายนะครับก็คือเสียง มันจะเป็นเสียงค่อนข้างดัง แล้วก็มันจะมีกลิ่นอายของฟิล์มนะครับถ้าไปยืนใกล้ๆเนี่ยมันจะได้กลิ่นเหมือนของฟิล์มหนัง ถ้าเป็นยุคก่อนนะครับก็คือเขาจะใช้เป็นเตาถ่าน สมัยนั้นนะครับ ถ้า เราอยากรู้ว่ามีหนังกลางแปลงใกล้ๆบ้านเนี่ย ตอนประมาณหัวค่ำเนี่ย เราจะฟังเสียงก่อน ถ้าเป็นยุคนั้นนะครับก็คือจะเดินออกไปนอกนอกทุ่งนา แล้วก็จะดูว่ามีแสงตรงไหนขึ้นแต่ถ้าระยะประมาณสัก สองสาม ทุ่มเนี่ยจะยังไม่รู้ว่าแสงมาจากตรงไหนเพราะว่าเขายังไม่ฉาย นี่ฮะเริ่มฉายแล้วครับเรื่องแรกครับ Fast and Furious หก จอก็น่าจะเป็นจอขนาดแปดเมตรได้นะครับ ถือว่าแสงค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าทั้งแสงไฟทั้งแสง ร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็นั่งดูก็ถือว่า เป็นย้อนยุคให้ดู หนังสนุกครับเรื่องนี้ดูจนจบ เริ่มฉายแล้วครับอันนี้ เริ่มต้นม้วนแรก สนใจนะครับงานแก้บนหรือพิธีต่างๆแถวจังหวัดชลบุรีก็ติดต่อได้นะครับลอง search ดูใน Facebook ดูนะครับ สุรศักดิ์ภาพยนตร์ สำนักงานน่าจะตั้งอยู่ที่อำเภอ ที่แหลมฉบังนะครับ เนี่ย เสียงค่อนข้างดังนะครับ เสน่ห์ของเครื่องฉายก็ ผมก็ว่าสวยดีนะครับ หากใครเคยไปจ้างหนังนะครับ หรือว่ามีประสบการณ์ช่วงเด็กนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ แต่สำหรับผมก็เคยไปจ้างอยู่ประมาณ สองสาม รอบกับผู้ใหญ่ ช่วงนั้นก็ถือว่า เป็น อะไรที่ชอบมากนะครับ ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กอยากไปอยู่กับหน่วยหนัง นะครับ อยากไปฉายหนัง แล้วก็เวลา เคยต้องเคยมีนะครับ เด็กๆที่เวลาไปดูภาพยนตร์เนี่ย ก็คือต้องไปแอบปีนโครงจอ นะครับ เป็นความใฝ่ฝันของเด็กที่จะได้ไปปีนโครงจอหนัง ถ้าเป็นผู้ใหญ่เห็นหน่อยเขาก็ด่าเพราะกลัวเด็กตก แต่เราต้องไปแอบปีนตอนกลางคืนนะครับ ปีนขึ้นสอง สองสามชั้นก็ขาสั่นแล้วครับ เพราะมันค่อนข้างสูง นี่ครับมีเก็บภาพบรรยากาศตอนเปลี่ยนม้วนฟิล์มมาให้ดูครับ ช่วงท้าย ช่วงนี้ฉายม้วนที่สองแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสุรศักดิ์ภาพยนตร์ หนังกลางแปลงที่ยังมีฉายระบบฟิล์มอยู่นะครับ ของอำเภอแหลมฉบังนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ลอง search หาดูใน Facebook นะครับ ราคาน่าจะไม่แพงนะครับ แก้บนหรือว่าจัดฉายในงานอีเวนต์ต่างๆ ก็ติดต่อได้นะครับ นี่ฮะ เริ่มจะถอดฟิล์มข้างล่างแล้วนะครับ นี่ครับ ความสวยงามมันอยู่ตรง เปลี่ยนฟิล์มนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานสุรศักดิ์ภาพยนตร์นะครับ ขออนุญาตนะครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายนะครับ ชม บางช่วงบางตอนของภาพยนตร์ Fast and Furious นะครับ หรือ Fast หก สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
หญิงของแก จะได้ตายอย่างมีความสุข ให้ตายสิปล้นรถถังหนักเจ็ดสิบตันเพื่อจะเอาชิปหนักสามออนซ์ เพราะชิปหนักสามออนซ์อันนี้มันอันตรายกว่ารถถังเป็นพันคัน แล้วแม่นี่ล่ะ อย่าได้แต่ เธอก็เป็นหนึ่งในพวกชอบ ไม่ละ แต่เธอเป็นหนึ่งในพวกเราเสมอ ให้เขาเคลียร์กันเอง